ถ้าลูกสาวฉันตกอยู่ในอันตรายเพราะนายแล้วก็ซันไซจะหายไปไม่เหลือแม้แต่ซาก พวกมันจ้องเล่นงานท่านประธานอยู่ ส่วนลูกพี่ใหญ่ก็ติดต่อไม่ได้ เห็นทีพวกเราคงต้องใส่ใจเป็นพิเศษสักพัก จนกว่าลูกพี่ใหญ่จะมาน่ะนะ <laughs> นานๆทีได้ทำงานคุ้มค่าแรงหน่อย วันนี้อากาศดีชะมัดญาติเลยแฮะ นายโอเคหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะน่า <sighs> เฮ้อ ฮยอนวุกกับซองจินงั้นเหรอ ผมมีเรื่องอยากรบกวนครูครับ คังเซฮยอน ห้อง1/3คังเซฮยอน ห้อง1/3ให้มาลงยิมก่อนหมดเวลาพักเที่ยงด้วย ขึ้นมาสิ นี่มันอะไรกันครับ เขาอยากขอแก้มือหน่อยน่ะ เธอล่ะว่ายังไง เจ้านั่นอุตส่าห์ท้าทั้งที เขาจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะครับ ฉันพูดถูกใช่หรือเปล่า จะว่าไป นายมีเหตุผลอะไรนักหนาถึงได้ท้าสู้ฉันแบบนี้ ไม่จำเป็นหรอกครับ สวมอะไรแบบนั้นแล้ว มันรู้สึกเหมือนเล่นกีฬาไปหน่อย แต่ว่าแบบนั้นมันออกจะดูโจ่งแจ้งไปนะ ไม่ต้องห่วงครับ ครูไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น มัวรออะไรเรา เวลาพักก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วไม่ใช่หรือไง เจอแล้วครับ นายท่าน งั้นไปกันเลย ไม่จำเป็นต้องชักช้าให้เสียเวลา เฮ้อ ฮยอนวุกเขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว ตอนอยู่ปีหนึ่งเขาถึงกับโค่นพวกรุ่นพี่ปีสามที่ฝีมือพอตัวซะอยู่หมัด แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของคันเซฮยอนนั้นเป็นใครกันแน่ อึก พอได้แล้ว หมดเวลาพักเที่ยงแล้ว หลังเลิกเรียนค่อยมาสู้กันต่อ ฮู้ เฮ้ย จางฮยอนวุก เดี๋ยวไว้เจอกัน ทางเราเตรียมการพร้อมแล้ว ไม่ต้องห่วง ถ้างานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจะตบรางวัลให้อย่างงาม ถ้างั้นเราจะเชื่อท่านก็แล้วกัน ท่านสส ไปกันเลยไหม ไปทำงานกัน สนามบินนานาชาติ อินซอน มันอยู่ที่ไหน โรงเรียนมัธยมปลายยองจินครับ ไปกันเถอะ อะไรวะนั่น แกเป็นใคร เข้ามาเลย พูดอะไรของแกวะ อะเดะโถ่เว้ย พวกมันมากันแล้ว ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ เอ๊ะ ได้สิ เอาไว้ก่อนเถอะ คราวนี้นายควรล้มเลิกไปซะ ฝึกด้านเทคนิคกับฉันให้คุ้มกว่านี้ก่อน แล้วค่อย ไม่ ฉันยังใช้ skill ส่วนตัวไม่หมดสักหน่อย ฉันมีพื้นฐานด้านมวยปล้ำ จากนี้ไปฉันจะสู้บนพื้นฐานในแบบของฉันเอง เฮ้ย พวกนายน่ะ รู้จักไอ้นี่หรือเปล่า ดูท่าแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก ไปที่อื่นเถอะ เห็นว่าใครหาเจอแล้วจะให้โบนัสร้านเย็นนี่ เออ ก็ได้ เฮ้ย หา พวกนายตามหามันทำไม พวกแกไปหาทางนู้น สมาคมซัมดูมีธุระอะไรที่นี่งั้นเหรอ แกเป็นใคร ซันไซ เป็นเพราะพวกแกแท้ๆ ฮึ ที่ทำให้ฉันไม่ได้เรียนอย่างสงบสักที แค่อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รู้เรื่อง เพราะมันเป็นการดูสติปัญญาฉัน และนั่นมันทำให้ฉันโกรธมาก ตรงนี้มีวิธีวิเคราะห์แบบนี้นะคะ เฮ้อ คุณเป็นผอ.คนใหม่ของที่นี่สินนะ เอาเป็นว่ายินดีที่ได้พบกันแล้วกัน พวกคุณเป็นใคร ลากตัวไอ้นี่มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ คังเซ ฮยอน ใช่ หาตัวมันมาซะ ไม่งั้นแกตาย ผมจะแจ้งตำรวจ เอาสิ ถ้าแน่จริงก็ลองเรียกมาเลย อีกด้านหนึ่งโรงยิมชกมวยของยองจิน ฉันถามว่าพวกแกตามหาตัวไอ้หานั่นทำไม ฮะ แกว่าไงนะ ไอเด็กอวดดี ชิ เราต้องมาสู้กับคนพวกนี้เพราะเจ้านั่นแท้ๆ พี่ ลูกพี่ ไอ้ห่าเอ้ย ฆ่าไอ้เวรนี่ซะ เจ้าบงซัมเมื่อไหร่จะมาสักทีนะ มันยกกันมากี่คนวันเนี่ย มากันเรื่อยๆไม่ขาดสายเลย เจ้าแจบีเป็นยังไงบ้างนะ ท่านประธานด้วย ก่อนนะ ไม่เห็นมีใครน่าเป็นห่วงเลยไม่ใช่เหรอ ตายซะเถอะ อึก ออก ฮึ น้อย แก คังเซฮยอน เธอจะไปไหน ครูอย่าให้ใครออกมาข้างนอกนะครับ อะ ไอหมอนั่นแหละ จับตัวมันไว้ อะไรวะนั่น อา อึก ฮู้ครับ ศูนย์รับแจ้งเหตุ112ครับ112ใช่ไหมครับ ตอนนี้มีพวกนักเลงมาที่โรงเรียน อะไรนะครับ นักเลงมาที่โรงเรียนงั้นเหรอ โรงเรียนมัธยมปลายยองจินครับ ตอนนี้พวกนักเลงบุกเข้ามาในโรงเรียน ครับ คุณว่าโรงเรียนมัธยมปลายยองจินใช่ไหมครับ ครับ ยังไงก็ช่วยรีบ คืออย่างนี้ ตอนนี้กำลังมีงานกิจกรรมของทางรัฐบาลอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่เลยถูกส่งปฏิบัติงานกันเยอะเลย ครับ งั้นเดี๋ยวส่งสายตรวจที่อยู่แถวนั้นไปก่อนนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ชินายท่าน มีอะไรเหรอ ไอ้เจ้านั่น เราเจอตัวมันแล้วครับ ติดต่อคุณอาหรือยัง ติดต่อไม่ได้เลย ก็เลยส่งข้อความไปแทน ขอโทษด้วยนะครับ เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วไม่ใช่หรือไง เพราะความปลอดภัยของท่านประธานสำคัญที่สุดนี่ครับ เฮ้อ ออกไปข้างนอกก่อนเถอะ ครับ อัก อย่า ออก สุดท้าย โดนไปซะ ฮู้ ท่านประธาน บงซัม พวกนายไม่เกี่ยว ฮู้ ก็ไม่อยากจะไปเกี่ยวหรอก แต่มันสายไปแล้วล่ะ ไอ้พวกนี้นอนกันเกลื่อนเลย ให้ตายสิ ขายขี้หน้าจริงๆ เห็นว่าเป็นเด็กก็เลยประมาทไปหน่อย มิโดกิ ริวโนสุเกะ ยากุซ่าแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ซัมดูกวี มิโดกิ หัวหน้าของสมาคมซัมดูกวี ถือว่าเป็นบอสที่โหดที่สุดในรุ่นที่3พวกแกต้องการอะไร ฮ่า อุตส่าห์มาถึงที่นี่ แกคงมาคิดว่าฉันมาเที่ยวเฉยๆหรอกใช่ไหม ถึงขนาดเดิมพันด้วยหัวประธานของซันไซกรุ๊ปเชียวนะ ได้คุ้มเสียสุดๆไปเลยว่าไหม งั้นก็เข้ามาเลย คายามะ ฉันขอแนะนำสุดยอดกำปั้นเบอร์หนึ่งในญี่ปุ่น อะไรกัน ไหนว่ามีเหตุด่วนไง ทำไมถึงเงียบกริบขนาดนี้ หา นั่นสิครับ ถ้างั้นรายงานกลับไปคร่าวๆก็แล้วกัน ไปพักกันเถอะ จัดไปครับ เดี๋ยวนะ อะไรกันนั่นน่ะ เป็นอะไรไปครับ มีอะไรเหรอครับรุ่นพี่ ฮะ ห้องเฝ้าระวังที่โรงเรียนมัธยมปลายยองจิน ในโรงเรียนเกิด ตำรวจมาทำอะไรที่โรงเรียนกันล่ะเนี่ย ซันไซกรุ๊ป ประธานสาขาฮันยาง ลีดูยอง ฉายา แบ็กกู นกนางนวลขาว นี่ฉันมาถึงคนแรกเลยเหรอเนี่ย พวกคุณเป็นใคร ซันไซกรุ๊ป ประธานสาขาซองนำ ยูนจีนซัน มาถึงก่อนฉันอีกแฮะ นานๆลูกพี่ใหญ่จะเรียกใช้ทั้งทีก็ต้องรีบมาสิวะ เกิดเหตุอะไร รีบรายงานมาสิ จีซัน จีซัน พวกเราเข้าไปกันก่อนดีไหม รอให้ลูกพี่ใหญ่อนุญาตก่อนเถอะน่า มากันเกือบครบแล้วนี่ ลูกพี่ใหญ่เรามากันเยอะแล้ว จะให้เข้าไปเลยไหมครับ รอก่อน ฉันใกล้ถึงแล้ว อะไรกัน เฮ้ย ไอ้ลูกหมา บังอาจต่อยพวกเรางั้นละ คิมจุน บงซัม พวกนายไม่ต้อง เจ้านี่น่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง เข้ามาเลย เร็วมาก ละเร็วมาก แต่เจ้าคังเซฮยอนมันยังหลบได้อีกเนี่ยนะ พวกเธอกลับมานั่งที่เดี๋ยวนี้ สุดยอด โหย 112 สายไม่ว่างตลอดเลย แบบนี้ต้องอัดวิดีโอ พวกนี่จริงๆเลย ครูคะ ช่วยลงไปกับหนูได้ไหมคะ หนูเป็นห่วงคังเซฮยอนนะคะ อะ เอางั้นเหรอ สนุกดีนี่ เข้ามาเลย แม่งโคตรสนุกเลย ที่นี่อะไรอีกวะเนี่ย คารวะ ท่านประธาน ยอดไปเลย นั่นมันอะไรกันเนี่ย สถานการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ นายแพ้ให้เจ้าพวกนั้นใช่หรือเปล่า ครับ ถ้าได้สู้อีกครั้ง นายมั่นใจไหมว่าจะเอาชนะมันได้ สถานการณ์ดูจะวุ่นวายเข้าไปทุกทีแล้วสิ เอาไงดีนะ มีตำรวจเกาหลีด้วยนะครับ ผมว่าวันนี้พวกเราถอยกันก่อนจะดีกว่า เอาเป็นว่าฉันขอดูหน่อยแล้วกันว่าจะจบยังไง แบบนี้น่ะ น่าสนุกออกจะตาย สนุกงั้นเหรอ ห้ามใครเข้ามายุ่ง ท่านประธาน ไม่อายหรือไง เล่นหมาบูแบบนี้น่ะ ปลาติดเบ็ดตามแผนไม่มีผิด ทำไมคิดว่าผมจะแพ้ให้มันหรือไง ท่านประธานสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดนะครับ ลองมองไปรอบๆสิครับ จากตรงนี้ไปปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเถอะ แต่นี่เป็นการต่อสู้ของผมเข้าใจนะครับ รอนานเลยสิแก ทีนี้ก็มาเริ่มอีกทีเลยไหม กำจัดมันซะ หยุด เอาคนที่บาดเจ็บไปรักษาก่อน ครับ ส่งพวกลูกน้องออกไปทางประตูหลังโรงเรียน พี่สะใภ้พี่หมายความว่ายังไงครับ เฮ้อหัดพูดต่อความยาวกับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ยามะ ครับ พี่สะใภ้ไปรักษาคนที่โดนมีดก่อนเลย ครับ รับทราบครับ ส่วนคนที่เหลือช่วยกันพาตำรวจไม่ให้เข้ามาในโรงเรียนสัก5 นาที ครับ แม่ครับ แม่จะให้ลูกสู้ แต่เซฮยอนตำแหน่งที่ลูกยืนอยู่ไม่ได้หมายความว่าลูกจะต้องจบเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตัวคนเดียวนะ ลูกเป็นผู้นำของแก๊ง เป็นผู้นำของพวกเขาตั้งหาก ลูกต้องเข้าใจน้ำหนักของการต่อสู้ ไม่ใช่พุ่งเข้าตีโดยใช้อารมณ์ แม่ แกเป็นคู่ต่อสู้ของลูกฉัน ฉันจะละเว้นให้ ใครอีกแล้วนั่น ใหญ่นี่ ชื่อเสียงเรียงนามก็ไม่เคยเห็นจะได้ยิน กาดียังไงมาเสนอหน้าออกมาแบบนี้ มิโดกิ ริวโนสุเกะ ฉันมีทางเลือกให้นายสองอย่าง ว่าไงนะ 1. เอาลูกน้องของแกออกไปจากที่นี่ ขึ้นรถบัสนั่นแล้วจากไปเงียบๆ อีนางบ้า ถ้าขืนขัดจังหวะเวลาฉันพูดอีกแล้วก็ แกตายแน่ เข้าใจไหม และอย่างที่สองให้หมอนั่นสู้ตัวต่อตัวกับลูกชายฉัน แล้วฝ่ายที่ชนะจะได้ในสิ่งที่ต้องการได้ในสิ่งที่ไอ้คนที่คอยเฝ้ามองอยู่นั้นต้องการถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้ ทางเราไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันเป็นพวกรักษาสัญญา แม่ทำไมพูดแบบนั้น ถ้าลูกแพ้คนอย่างหมอนั่นจริงๆ ก็จงถอนตัวออกไปจากตำแหน่งนี้ซะ ถ้าหากพลาดท่าให้คนพันนั้น พ่อของลูกที่อุตส่าห์ส่งต่อสั้นไซให้ คงจะเสียใจน่าดู ผมไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นักเรียนคนอื่นเขาโทรแจ้งเหตุกันแล้วจ้ะ เรารีบเข้าไปในห้องกันก่อนดีกว่านะโซยอน ฮัลโหลค่ะ พ่อคะ ลูกพ่อโทรมาตอนนี้มีอะไรงั้นหรอ ที่โรงเรียนเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ มีพวกอันธพาลบุกเข้ามาในโรงเรียน แถมยังไม่มีตำรวจเข้ามาดูแลเลยสักคน พ่อจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โซยอน รีบกลับเข้าห้องเรียนกันเถอะ พวกคุณเป็นใคร ยังมีลมหายใจอยู่ เซฮยอน คายามะ จัดการให้สิ้นซาก เอาล่ะ ถ้างั้นมาเริ่มกันเลยดีไหม ท่านประธานครับ อย่างน้อยสิ่งนี้ก็ ไม่จำเป็นหรอก ลูกพี่ ทีนี้เอาไงต่อดีครับ วันนี้มันไม่เกี่ยวกับเราแล้ว นี่สินะซันไซ